ครับสำหรับงานวันนี้นะครับก็ จะเป็นงานนะครับที่ให้ทำโปรแกรมหาพื้นที่ทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก พื้นที่นะครับ หก ปุ่มนะครับ คือพื้นที่วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกลม ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริมาตรทรงลูกบาศก์นะครับ ซึ่งจะต้องทำทั้งหมด สี่ อัน การรับข้อมูลเข้านะครับ ก็จะมีการใช้ text box นะครับ แสดงผลผ่าน label ใช้ตัวแปรด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรชนิด float หรือ double นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีการเซฟเพื่อส่งงานนะครับ แต่เราไม่ต้องส่งเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเราจะส่งผ่าน Google Classroom นะครับ อันนี้คือสูตรที่ครูให้มานะครับ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวอะไรแบบนี้อะไรพวกนี้นะครับ คำสั่งต่างๆนะครับ อย่างเช่น การประกาศตัวแปรใช้คำสั่งนี้ นะครับ ชื่อชนิดตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ เช่น float วรรคด้วยชื่อตัวแปร double วรรคด้วยชื่อตัวแปร นะครับ การแปลงค่าจาก string to float นะครับ ใช้คำสั่งดังนี้ จาก float to string ใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ การแสดงผลผ่านข้อความ label ใช้คำสั่งแบบนี้ การแสดงผลผ่าน text box ใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ นี่การแสดงข้อความลองพิมพ์ดูได้นะครับในโปรแกรม ส่วนนี้เป็นตัวอย่างปุ่มคำสั่งหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ปุ่มแรกนะครับ อันนี้ทำให้ดู ก็จะเป็นสเต็ปในการทำการคำนวณเนี่ยหนึ่งมาถึงก่อนเลยก็คือประกาศตัวแปร นะครับ ประกาศตัวแปร กี่ตัวก็ต้องดูว่ารับข้อมูลเข้ามากี่ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้เก็บ เก็บพื้นที่นะครับ เก็บพื้นที่ผลรวมนะครับ ส่วนอันนี้อันที่สองนะครับ คือการกำหนดค่าให้กับตัวแปร ประกาศตัวแปรเปล่าๆมานะครับ ก็ต้องมีการ เอาค่ามาใส่ อย่างเช่น อันนี้ text box หนึ่ง text นะครับ ใส่ในตัวแปรแรกนะครับ text box สอง text ใส่ตัวแปรสอง เหมือนที่เราเคยทำครั้งที่แล้ว นะครับ อันนี้นะครับเมื่อการใส่ข้อใส่ใส่ข้อมูลลงใน ในช่องในตัวแปรแล้วนะครับ ก็เอามาคำนวณได้แล้วนะครับ คำนวณเสร็จก็ใส่ในตัวแปร area นะครับ เสร็จแล้วก็แสดงผล นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองทำกันเลยดีกว่าครับ ไปที่โปรแกรม C Sharp นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ ก็ไฟล์ new project เลยนะครับ ไฟล์ new project นะครับ สร้างขึ้นมา แบบนี้ ถ้าใครไม่มี toolbox นะครับ เหมือนที่ครูเป็นอย่างเงี้ย ก็ไปที่ view ใหม่ แล้วก็เลือก toolbox มานะครับ ด้านซ้ายเลือก common control นะครับ มันจะได้ขึ้นเหมือนครูนะครับ ด้านขวามีหน้าต่าง property ไหม ถ้าไม่มีก็ไปที่ view เลือก so เลือก property window อันนี้นะครับ โอเค การสร้างโปรแกรมนี้นะครับ เราจะต้องดูก่อนว่า แต่ละอันเนี่ยนะครับ แต่ละอันเนี่ยมันมี การกรอกข้อมูลนะครับ ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น พื้นที่สี่เหลี่ยมให้คนกรอกแค่กว้างกับยาว พื้นที่สามเหลี่ยมให้คนกรอกฐานกับสูง พื้นที่วงกลมให้คนกรอกรัศมี ปริมาตรทรงลูกบาศก์ให้กรอกด้านอย่างเดียว ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากให้กว้างยาวสูง เนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นจะต้องมีการ นะครับ ให้คนทำให้คนใช้โปรแกรมเนี่ยทำทีละ step นะครับทำทีละ step ไป นะครับทำยังไง สร้างปุ่มมาก่อนนะครับ ปุ่มแรกเราจะให้มันเป็นปุ่มหาพื้นที่ สี่เหลี่ยมนะครับ หาพื้นที่สี่เหลี่ยม พิมพ์ไป พื้นที่สี่เหลี่ยมพอทอ สี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม โอเค อ่ะทำช่องรับข้อมูลก่อน เราต้องมาดูว่าช่องรับข้อมูลจะรับอะไรบ้าง กว้างยาวฐานสูงรัศมีด้าน กว้างยาวสูง แสดงว่าสูงสุดเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดสามช่องนะครับสามช่องเพื่อรองรับอันนี้ นะครับ ส่วนอันอื่นเราก็ต้อง ไม่เป็นไร ถ้าไม่กรอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองไปทำดู สร้างมาสามอัน สร้าง text box มาสามอันนะครับ โอเค ตอนนี้คนใช้งานโปรแกรมเราจะยังไม่รู้ว่าช่องไหนกรอกอะไร ใช้ label ครับเพื่อบอก ใช้ label เพื่อบอกนะครับ แล้วมันจะบอกยังไงนะครับ บอกยังไง เดี๋ยวเราเรียนดูนะครับทำให้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะทำอย่างนี้ครับ เมื่อกดปุ่มนี้ปั๊บเนี่ย เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม จะถูกเปลี่ยนข้อความเป็น สิ่งที่เราต้องการให้เขากรอก นะครับ อันนี้กว้างกับยาว เลเวลหนึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นกว้าง เลเวลสองเปลี่ยนเป็นยาว เลเวลสามบอกว่าไม่ต้องกรอก เมื่อกดปุ่มนี้นะ อ่ะ วิธีการครับ คือการกำหนดข้อความให้กับเลเวลซึ่งคำสั่งครูมีให้อยู่ในนี้เห็นไหม การแสดงผลข้อความเนี่ยผ่านเลเวลเนี่ยจะต้องใช้คำสั่งนี้ครับ label หนึ่ง text เท่ากับข้อความ นะครับ นี่ label หนึ่งก็ label หนึ่ง text นี่ label สองก็ label สอง text นี่ label สามก็ต้อง label สาม text วิธีการครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในปุ่มนี้ นะครับ แล้วเราก็ พิมพ์นะครับ label หนึ่ง text เท่ากับ กับอะไรนะ กว้าง นะครับ label สอง text ครับ ยาว label สามอ่ะ บอกว่าไม่ต้องกรอกแล้วกันนะครับ ไม่ ต้องกรอก โอเคแบบนี้อย่าลืม semicolon นะครับสามตัวสามอันแบบนี้ ใครไม่ทันกด pause นะครับ แล้วลองลอกตามดู อ่ะกด เอฟ ห้า เมื่อกดพื้นที่สี่เหลี่ยมปั๊บ อ่าทุกอันจะต้องเปลี่ยนแบบนี้ นะครับ กว้างยาวไม่ต้องกรอกคนใช้งานโปรแกรมก็จะรู้ว่าอ๋อต้องกรอกกว้างต้องกรอกยาว แล้วก็อันนี้ไม่ต้องกรอก โอเค เดี๋ยวกลับไปแก้ไขกันต่อนะครับ กดปิดกากบาทไป จากนั้นกลับมาหน้านี้ครับอ่ะมาทำปุ่มที่สองกัน ปุ่มที่สองคือปุ่มอะไรลองดู พื้นที่สามเหลี่ยม เปลี่ยนเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม ใช้พอทอแล้วกันจะได้สั้นพอทอ โอเค จัดให้มันสวยงาม พื้นที่สามเหลี่ยมจะใช้หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นักเรียนดูที่ครูไฮไลท์ครับ เหลืองๆเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราจะรับมาหนึ่งส่วนสองไม่ต้องรับนะครับ เดี๋ยวจะกำหนดไว้ในสูตรเลย นะครับ รับแค่ฐานกับสูงมา ให้คนพิมพ์แค่ฐานกับสูง ถ้าเราไปปล่อยให้คนพิมพ์หนึ่งส่วนสองนะ พังนะครับ บางทีไปพิมพ์ยี่สิบเนี่ย ถูกป่ะ ไม่ถูกนะครับ อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ใช้เหมือนเดิมครับ ง่ายๆ Copy มาเลยก็ได้นะครับ แต่ Copy มาแต่อันนี้นะ วงเล็บไม่ต้องออกมานะ อ่ะ เปลี่ยนไป ไหนนะ ฐาน สูง ส่วนนี้ไม่ต้องกรอกเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ กลับไปเทสใช้ได้ปะ อืม แบบนี้ อ่า ถูกต้อง ปุ่มที่สามทำลาย พื้นที่วงกลม อ่ะ ลองดู เปลี่ยนข้อความก่อน พอทอวงกลม อันนี้เราเคยทำแล้วครั้งที่แล้วจำได้ไหม นะครับ พื้นที่วงกลม อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป เหมือนเดิม Copy นะครับ วาง วางก็ Ctrl V นะครับ หรือไม่ก็กดวางอย่างนี้ก็ได้ พื้นที่วงกลมจะเป็น พาย r กำลังสอง ดูซิครูคอมเมนต์อะไรไว้ ไฮไลท์แค่รัศมี แสดงว่ารับแค่รัศมีมา เอามากำลังสอง คูณกับพาย แสดงว่ารับมาแค่รัศมี อ่ะ พิมพ์มารัศมี ส่วนนี้บอกไม่ต้องกรอก นะครับ ไม่ต้องกรอก โอเค ลองดูครับ ป้า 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 ตรงนี้คนก็จะรู้ว่ากรอกแค่รัศมีอย่างเดียว ตอนนี้ก็กดได้สามปุ่มแล้วนะครับ อ่า คนก็จะรู้ว่ากรอกได้แค่รัศมีอย่างเดียวนะครับ โอเค เมื่อนะครับ เสร็จแล้วสามปุ่มนะครับ เสร็จแล้วสามปุ่ม ก็ทำให้หมดทั้งหมด หก ปุ่มนะครับ ต่อมาครับไปทำในปุ่มคำนวณนะครับนี้มันยังคำนวณไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันก็แค่เปลี่ยนแค่ข้อความเฉยๆถูกไหม เปลี่ยนข้อความเฉยๆดังนั้นเราต้องมาทำปุ่มคำนวณในฝั่งนี้ นะครับ ปุ่มคำนวณฝั่งนี้ วิธีการทำปุ่มคำนวณก็ดับเบิลคลิกปุ่มไปนะครับ อันนี้ copy ปุ่มมาแล้วนะมันจะได้ไม่ต้องมาทำใหม่นะครับ การคำนวณต้องเช็คก่อนว่านี่หนึ่ง สอง สามเรียงกันไหมครับ ชื่อของมันเนี่ย text box หนึ่ง text box สอง แล้วก็ text box สามเรียงกันไหมเรียงกันถูกต้องนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เข้าไปสูตรสูตรคำนวณ สูตรคำนวณเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับ ตาม step นะครับ ตาม step เมื่อมีข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมจะต้องมีที่พักข้อมูลที่เก็บข้อมูลนั่นก็คือตัวแปร นะครับ ตัวแปร การประกาศตัวแปรเนี่ยหรือการสร้างตัวแปรต้องขึ้นต้นด้วยนี่ครับชนิดตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปร อย่างเช่นเราประกาศเป็น double ก็ชื่อตัว double ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ ดังเช่น ตัวอย่างที่ครูให้มาเห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างคำสั่งปุ่มหาพื้นที่สี่เหลี่ยม นะครับ มาถึงประกาศ double นะครับ ความสูงค่อยความกว้างนะครับ double ความสูง แล้วก็ double พื้นที่ นะครับ ดังนั้นนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมมีการรับมาสองค่าถูกไหมครับ รับสองค่า ดังนั้นตัวแปรต้องมีอย่างน้อยสองค่านะครับ หรือพูดง่ายๆคือสองบวกหนึ่งค่า ประกาศก่อน double double ค่าแรกคืออะไร กว้าง กว้างก็คือ W W ตัวเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ double กว้างคูณคูณสูงใช่ไหม h แล้วต้องมีอีกตัวหนึ่งสองบวกหนึ่งใช่ไหมครับ คือต้องเป็นสามตัว เพราะตัวสุดท้ายเนี่ยจะเก็บค่าพื้นที่ค่าผลรวมนั่นเอง นะครับ เข้าใจไหม รับสองตัวก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งพูดง่ายๆคือสาม อีกตัวหนึ่งเก็บ area เก็บพื้นที่คือผลรวมนะครับ เมื่อประกาศตัวแปรเสร็จจะต้อง เอาตัวเอาค่าข้อมูลเนี่ยมาใส่ในตัวแปรไม่งั้นตะไคร่มันขึ้น อย่างเช่น เปรียบเสมือน ตัวแปรเนี่ยเปรียบเสมือนบ้าน นะครับ ตัวแปรเปรียบเสมือนบ้าน เมื่อไม่มีคนอยู่ตะไคร่ก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาข้อมูลมาใส่ซะอ่ะ เอาตัวแรกก่อนก็คือ W เอาอะไรมาใส่ครับ เอาค่าที่อยู่ในช่อง text box หนึ่งนะครับ ก็เป็น text box หนึ่ง text นี้ h นะครับ h ก็เอามาจาก text box สองมาใส่นะครับ เอาข้อมูลที่อยู่ใน text box สองมาใส่ นะครับ แบบนี้ โอเคเรียบร้อย ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ เมื่อเรารับข้อมูลเข้ามาจาก W กับ H เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่สามคือเอา area เนี่ย นะครับ เอา W กับ H มาคูณกัน เนื่องจากว่ามันเป็น กว้างคูณยาวนะครับ คูณกันเสร็จก็ใส่ใน area เช่นเดิม จากนั้นก็แสดงผลครับ เราจะแสดงผลในไหน สร้างยัง ยังไม่ได้สร้าง อ่ะ สร้างที่แสดงผลก่อน สร้างเลเวลหนึ่งอัน แก้ข้อความให้ใหญ่หน่อยนะครับ ไปที่ฟอนต์ อ่ะ ตรงไซส์นี่นะครับ ปรับสักสามสิบนะครับ อย่างนี้ อ่ะ แล้วกลับไปในปุ่ม เมื่อกี้ level สี่ ใช่ไหมครับ ก็โชว์ level สี่ เท่ากับ area dot to string เรียบร้อย นี่คือคำสั่งในการคำนวณปุ่ม ปุ่มอะไร ปุ่มพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ประกาศตัวแปรก่อนให้มีที่เก็บข้อมูลนะครับ พอมีที่เก็บแล้ว เราก็เอาข้อมูลมาใส่ใน W นะครับ text box สองก็ใส่ใน H เสร็จแล้วก็เอา W มาคูณกับ H เก็บใน area แล้วก็เอา area มาโชว์ แค่นี้เองนะครับ ลองเทสดู กดนี้ก่อน ป๊าบดูนะ ใส่กว้างกับยาว สิบ ยี่สิบ กดพื้นที่สี่เหลี่ยม ต้องได้ละ สองร้อย ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมก็ต้องไปดูครับว่าจะต้องรับข้อมูลมากี่ช่อง ที่ครูไฮไลท์ไว้ ฐานกับสูง หนึ่งส่วนสอง ไม่ต้องรับ ฐานกับสูงก็รับมาสองข้างเหมือนด้านบน ง่ายๆ copy วางนะครับ ฐานกับสูง ฐานคือตัว base b สูงคือ h เหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้เป็น b นะครับ b รับค่าจาก text box หนึ่ง h รับค่าจาก text box สอง เปลี่ยนเป็น b b คูณกับ h แต่มันมีศูนย์มันมีหนึ่งส่วนสองด้วย หนึ่งส่วนสอง เราก็ทำให้เป็น ศูนย์จุดห้า คูณไป แบบนี้ครับ เป็น ศูนย์จุดห้า คูณฐานคูณสูงแล้วเรียบร้อย เลเวลสี่โชว์ ง่ายไหม โคตรง่ายเลยเขาบอก ใส่ฐานสิบ สูงยี่สิบ กดพื้นที่สามเหลี่ยมได้ร้อยถูกต้องนะครับ ต่อมาพื้นที่วงกลมให้ดูอีกปุ่มแล้วกันนะครับ พื้นที่วงกลม ไปดูว่ามีการรับข้อมูลกี่อันครับ รัศมีอย่างเดียวใช่ไหมก็จะเป็น double รัศมีคือ radius เป็น r แล้วกันนะครับ ก็ประกาศตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเก็บผลรวมนะครับ เก็บพื้นที่ แล้วก็กำหนดค่าให้ r มีค่าเท่ากับค่าที่อยู่ในช่อง text box หนึ่งนะครับ ช่อง text box หนึ่งคือช่องแรก นะครับ แบบนี้ แค่อันนี้อันเดียวแล้วก็คำนวณเลยนะครับ ใส่ใน area คำนวณใส่ใน area สูตรของอันนี้คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ pi r กำลังสอง คูณ r คูณ r แบบนี้ก็ได้ นะครับคำนวณได้เหมือนกันแล้วก็โชว์ ใน level สี่ text เท่ากับ area to string แบบนี้ หรือไอ area เนี่ย ถ้าเราไม่เอาสูตรนี้ เราก็สามารถใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือ math pi คูณ math pow อันนี้หมายความว่ายังไงจำได้ไหม หมายความว่าเราจะดึงฟังก์ชัน math มานะครับ ดึงฟังก์ชัน math มาใช้ โดยใช้ math pi นี่คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แต่มันละเอียดกว่านะครับ ได้ค่า pi จริงๆ math pi คูณ math pow หมายความว่า อันนี้คือคำสั่งยกกำลังเอา r มายกกำลังสองนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวฐานตัวบนเอ้ตัวขวาจะเป็นตัวยกกำลัง นะครับ ถ้าต้องการกำลังร้อยก็ใส่แบบ r กำลังร้อยจะได้แบบนี้ แต่เราใช้แค่กำลังสอง นะก็จะเป็น pi r กำลังสองแบบนี้นะครับ วิธีการยกกำลังใช้คำสั่งนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็โชว์ในเลเวลสี่ นะครับลองโชว์ดู กดพื้นที่สามเหลี่ยมเอ้ยสี่วงกลมนะครับแต่รัศมีไปสิบกดพื้นที่วงกลมจะต้องได้ค่านี้ โอเค ส่วนที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับ ลองใช้คำสั่งต่างๆที่ครูมีให้ นะครับ กับ ในเนี้ยนะครับ ในเนี้ยลองดูนะครับ สีเหลืองที่ไฮไลท์คือสิ่งที่มันจะรับเข้ามากว้างยาวฐานสูงรัศมีด้าน กว้างยาวสูง ด้านก็เอาด้านมาคูณกันสามรอบนะหรือใช้คำสั่ง math pow ก็ได้ math pow math pow อันนี้ก็จะเป็นด้าน ยกกำลังสามนะครับ มีแค่นี้ ลองดูครับ ไม่น่ายากนะครับ ถ้าใครเสร็จแล้วนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม สี่ คะแนนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยสีปุ่มพื้นหลัง แล้วเอามาส่งที่ Google Classroom นะครับ วิธีการก็ต้องไปที่ไฟล์และ Save All ก่อน นะครับไฟล์ Save All Save ไว้ไหนดี ไว้ Desktop ก็ได้นะครับ Desktop เลือกไป แล้วกด Save นะครับ วิธีการเอาไฟล์มาเนี่ย ให้นักเรียนไปที่โฟลเดอร์นั้นๆนะครับ Save Desktop ก็จะเจอโฟลเดอร์เนี่ย Windows Form Application หนึ่ง เข้าไป เจอโฟลเดอร์เข้าโฟลเดอร์ ให้เข้าโฟลเดอร์ bin โฟลเดอร์ debug แล้วก็ เนี่ยลองดับเบิลคลิกดูอันบนสุดก็จะเจอโปรแกรมเรา ให้เราเอาเนี่ยส่งนะครับ Copy ไปไว้ Desktop ของเราได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อ เป็นเลขที่ตัวเองนะครับหนึ่งหนึ่ง ก็สำหรับการส่งไฟล์นะครับ ก็เราจะต้องส่งไฟล์ทั้งหมด สอง ไฟล์นะครับ ก็คือ หนึ่ง ไฟล์โปรแกรมที่เรามีนะครับ เอาจากไหน เอาจากที่เราเซฟนะครับ ในโฟลเดอร์ ในโฟลเดอร์ bin ในโฟลเดอร์ debug แล้วก็ไฟล์ข้างบนสุดนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูก็จะเป็นโปรแกรมของเราใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นเนี่ยครูก๊อปมาไว้เดสก์ท็อปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเลขที่นะครับ อีกไฟล์นึงก็คือการ print screen หน้าจอนะครับ print screen หน้าจอให้เรา run กด เอฟ ห้า มาใช่ไหมแล้วเราก็กด print screen ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ข้างปุ่ม เอฟ สิบสอง อ่ะ print screen เสร็จเข้าโปรแกรม Paint นะครับ แล้วกดวางได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราก็กด save นะครับ save ตั้งชื่อเป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเลขที่ตัวเองเนี่ย แล้วก็กด save ไปนะครับ ตอนนี้คุณเซฟไปแล้วนะครับ เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็จะได้เป็น เป็นไฟล์ที่มีรูปภาพที่เป็นหน้าจอโปรแกรมของเรานะครับ กับโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยเข้า Google Classroom นะครับ เข้า Google Classroom จะเจองานเนี้ยที่ครูตั้งไว้เนี่ยนะครับ โอเคไหม กด Open เปิดเลยครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ทั้งสองเนี่ยขึ้นไปนะครับ ส่งครู ก็ไปที่ Add นะครับ ถ้าภาษาไทยก็เพิ่ม แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกไฟล์นะครับ ก็เลือกทั้งสองไฟล์เลยก็ได้มั้ง เนี่ย ที่เป็นรูปภาพกับ กับงานที่เป็นไฟล์โปรแกรมเราเรากด Open เลยนะครับ กดอัปโหลดนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันโหลดเสร็จเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรากดปุ่ม Turn in นะครับ กดปุ่ม Turn in อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยขึ้นมาจะขึ้นอย่างเงี้ยสองไฟล์เนี้ยคู่กัน เรากดปุ่ม Turn in ได้เลย กด Turn in อีกรอบหนึ่งแค่นี้ครับ เรียบร้อยก็ส่งงานถึงครูแล้วนะครับ เตรียมรอคะแนน สิบ คะแนนเต็มนะครับ จากครูได้เลย โอเคครับ